ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเพชรซีโร่วันนี้ก็จะต่อกับการลง mod part 2 นะครับ ก็ เราจะลง Fusion Girl เป็นหลักนะครับ เพราะผมไม่ค่อยได้เล่นสาย CBE เท่าไหร่ เพราะว่าแต่ก่อนมันนิดเดียวเองครับ ก็ CBE เนี่ย เดี๋ยวนี้มันมี TWB TBB นะ แล้วนะครับ ก็น่าจะรู้สึกว่ามันอัปเกรดดีขึ้น แต่ผมก็ขี้เกียจไปไล่ทำใหม่เหมือนกัน เพราะผมชินกับตัวนี้มากกว่าเดี๋ยวถ้ายังไงก็จะลอง TBE ก็แล้วกัน เอ๊ะ ไม่ใช่TBE นะครับ ผมก็จะเกริ่น Fusion Girl แล้วกัน แต่การลงนะครับ ก็ไม่ควรลง 2 ตัวพร้อมกันนะครับ ก็มาที่ Fusion Girl นะครับ ก่อนที่จะลง Fusion Girl เนี่ย เราอาจจะลงตัว plugin ตัวนี้เล็กน้อยนะครับ เราไม่ควรเลือกสองตัวนี้นะครับ เหมือนกับว่าตัวนี้มันเป็นการรวมมีเขียนคนเขียนคอสโซตัวนี้คอส source code ตัวนี้พร้อมกันนะครับ มันเลยเกิดตัวนี้ขึ้นมา OCBPC นะครับ ส่วนจะมีตัวหนึ่งก็คือ TM เอ๊ะ MTM มันจะเป็นเกี่ยวกับเซตค่า realistic มันแบบเด้งมากเด้งน้อยตามความเข้าใจผมนะครับ ก็หลักๆก็จะลงตัวนี้ มาเพิ่มก่อนที่ลง Fusion Girl เดี๋ยวลงหรือลง Fusion Girl ก่อนก็ได้ แล้วค่อยลงตัวนี้ตาม 1 2 ตัวนี้นะครับ ก็ มาที่ ตอนนี้ก่อนแล้วกัน ก็ หลักๆแล้ว เวลาลง Fusion Girl เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี Nude แล้วก็มี Preset Build Clothing แล้วก็ Base Body Size นะครับแต่ตัวนี้เป็น Base ก็คือเป็นตัวหลักที่ทำให้ โป๊เปลือยอะไรพวกนี้ ตัวนี้เราต้องลงเป็นหลักอยู่แล้ว ติ๊กต้องติ๊กตัวนี้อยู่แล้วครับ ส่วน base game อันนี้คือเสื้อผ้าที่อยู่ในเกมครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะทำให้เซตแล้วเด้งดึงได้นะครับ แต่ ไอ้ตัว preset เนี่ย เราจะติ๊กก็ต่อเมื่อผมลง mod ตัว replace ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ถ้าลงเนี่ยไปมันจะมีการบั๊กได้ เอาง่ายถ้าใครลง mod ที่เป็นเสื้อผ้าที่ไม่ใช่ในเกม แบบ เสื้อผ้าเซ็กซี่ที่มันเหมือนอยู่ในเกมแต่มันเป็นการไปทับเพื่อเพิ่ม texture ความสวยงามเนี่ยเพื่อนก็เลือกตัวนี้ P build นะครับ หลังจากนั้นก็กด next ปั๊บ เลือก skin ให้เรียบร้อย อันนี้ผม cancel นะครับเพราะผมลงแล้ว ลำดับออเดอร์นี้ผมไม่มั่นใจว่าผมต้อง เอาตัวนี้ไปขึ้นก่อนหรือขึ้นหลัง แต่ผมมั่นใจว่าตรงนี้ต้อง อยู่ประมาณนี้แหละ เพราะว่า Fusion คือเสร็จปั๊บก็ตัวนี้ตามมา คิดว่าจะน่าจะเป็นอย่างนี้ เขาก็เหมือนกับ ฟิสิกส์เสริมแล้วก็ ตัว preset setting นะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนตัวนี้เวลา install ก็เลือก Fusion Girl เลือกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เลือก type ให้ถูก นะครับ ถ้าคุณมันจะมีเซตบอกอยู่ว่ามีทั้ง Fusion Girl TBB อยู่อะไรนี่หมดนะครับ เรา restore ดูก็ได้ เดี๋ยว Fusion คือ เลือกเซตอะไรพวกนี้ next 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 อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยเซตเด้งมากเด้งน้อยแบบไม่สน ignore armor อันนี้ มันบอกว่านมจะไม่ move เมื่อคุณสวม ชุดเกราะ แต่ผมเลือก ignore นะครับ ผมแนะนำติ๊ก ignore next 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 อันนี้ก็เป็น collision นะครับ ก็ผมใช้Fusion Girl ก็ติ๊กตัวนี้TBE นี่ไม่มั่นใจนะครับ ก็คิดว่า TBE อาจจะอ้างอิง CBE เป็นหลักก็ติ๊กตัวนี้ไปนะครับ เสร็จแล้วก็ install นะครับ ตัวนี้มันไม่มีอะไรให้ติ๊กอยู่แล้วก็โอเคไป ส่วนตัวนี้มันเป็น mod เสริมอย่างที่ผมบอกผม กดดูก่อนนี่ เวลานั้นเสื้อผ้าก็จะเป็นแบบนี้ครับ เวลาคุณจะอยากได้แบบนี้คุณก็เลือก Pre-build นะครับ เลือกตัวนี้ แล้วก็ข้อสำคัญข้อหนึ่งคือ การลง mod เนี่ย ห้ามลงผมมี mod ตัวหนึ่งที่ผมลงแล้วมันระเบิดเลยก็คือ คิว preset นะครับ ก็คือตัวนี้ เวลาโหลดมาลงมาแล้วเนี่ย มันจะมี mod บางตัวบางตัวเราก็ดูก่อนว่า mesh เนี่ย บางทีเขามี skeleton เนี่ย มันเกิดการ bug เพราะว่ามันไปอ่าน โครงกระดูกด้วยกระดูกคนละเบอร์ มันเลยทำให้ นมยืดนะครับ มันไม่ smooth เพราะว่าคุณไปลงตัวนี้ แนะนำลง preset แยกดีกว่าที่เป็นไฟล์ JSON pure ๆแล้วก็ไล่ดูว่าเขาต้องการอะไรนะครับ ก็หลักๆแล้วเราลงตัวนี้เสร็จ ไม่ลงตัวนี้สิ หลักๆแล้วเราลงพวกนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ขั้นต่อมามาที่ Body Size ก่อนครับ เพื่อปรับ ขนาดของ เขาเรียกอะไร ไซส์ที่เราอยากได้ Preview ดีกว่า เพื่อความชัวร์ก็ได้ในชุดของผมตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วนี่ นี่นะครับ ผมลง mod replace มันเป็นแบบนี้แล้วตอนนี้ ผม batch build ไปปุ๊บเนี่ย กด batch build ไปใน Skyrim มีสอนนิดหน่อยครับ ก็ไม่ได้ลงรายละเอียด detail เท่าไหร่ batch build เพื่อเหมือนกับว่าคุณ save ลักษณะแบบนี้นะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นชุดค่า default มันจะ ไม่ตามที่เราต้องการ อันนี้ก็คือชุด อันนี้ก็คือ preset โครงที่เขาเรียกอะไรเนี่ยแบบเนี้ย ใหญ่มากน้อย นมใหญ่นมน้อยอะไรประมาณนี้เนี่ย คือเรียกนมใหญ่นมน้อย อันนี้ตัวนี้เป็นชุด ดูได้ ปกติเรากดบิวบิวบิวทวนอีกครั้งครับ ปกติแล้วเราเนี่ย เวลาเราจะโหลดชุดสมัยเก่าเนี่ยมัน ลำบากมาก เราต้องมากดบิวตึ้ง แล้วก็กดบิวตึ้งแต่เดี๋ยวนี้ batch build บางทีดู preset ด้วยครับว่าถูกโหลดมาไหม ถ้าไม่โหลดมาเนี่ยเราก็กด save as นะครับ หมายถึงว่าเอาอะไรก็ได้ชุดหนึ่งเป็นหลัก แต่แนะนำให้ไป ตัว Fusion Girl ตัว Nude นะครับ แล้วเรากด save as แล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กพวกนี้ให้หมดก่อน เพราะว่ามันจะเหมือนกับเอา preset เนี่ยมาอ้างอิง mod ที่เป็นชุดแบบเนี้ย ไม่งั้นมันจะมองไม่เห็นนะ หวังว่าลองไป test ดูได้ครับ มันจะมองไม่เห็นถ้าเกิดว่ามันเอ้ยเราเซตโครงแบบนี้แล้วเพราะว่าไม่ได้ save แล้วก็ ไม่ได้ติ๊กพวกนี้นะครับ กด batch build เนี่ย เพื่อให้มัน เขาเรียกอะไรเหมือน save all ก็อย่างที่บอกแต่ก่อนต้องบิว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 กด มาหนึ่งเอ้ยบิวตึงกดมี100ชุดก็ใส่100ชุดนะครับเดี๋ยวนี้มันมีบิวอยู่แล้ว พอบิวมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้เลือก อันนี้มันคือชุดที่มันซ้ำกัน ตอนนี้ผมเลือกนูนะครับ ตรงนี้มันจะเหมือน unzip กับไม่ unzip เนี่ยเราก็เลือกเอา เดี๋ยว ยกตัวอย่างให้ดู นี่มันจะเป็น unzip ใช่ไหมปุ๊บ ดูยากเลยตรงไหนวะ นี่ตรงพุงใช่ไหมเนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่า พอมันมี2 choice เนี่ย มันก็จะเลือกว่าคุณจะเอา unzip หรือจะเอาแบบ ไม่มีซิป ตอนที่คุณเปิด batch build เนี่ยมันเป็นข้อดีด้วยเนี่ย มันก็จะเลือกเลยว่าคุณจะเลือกตัวไหน มันไม่ได้เลือก2นะ แต่มันเลือกเมื่อกี้เหมือนกับที่ผมบอก เนี่ย ถ้าเป็นแต่ก่อนเราก็ เอาวันนี้ว่าก็กดบิวปุ๊บเอาไม่เอา เอาตัวนี้ก็กดบิวแต่ไม่จำเป็นแล้ว เดี๋ยวนี้มี batch build ทุกอย่างพร้อมสุดยอด คุณชอบ unzip ก็ใส่ unzip ไปเลยผมใส่ unzip ใส่ไม่หมด กดโอเคปรื๊ด ก็อาจจะอธิบายนานหน่อยเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นภาพกับ Body Size ให้มากที่สุดนะครับ ก็ ติดตามเพิ่มได้ใน Skyrim ครับ แล้วก็ tool คล้ายๆกันเลย ไม่ต่างกันมาก พอเสร็จแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวผมทดสอบในเกมเลย พอเรา เข้ามาในเกมแล้วเนี่ย เสียงดังไปว่ะ โอ้ ผมลดเสียงแล้วรู้สึกว่าเหมือนเสียงดัง พอเข้ามาในเกมคุณก็ลองเช็คก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปลง preset ของ mod ที่เป็น ของคนอื่น ตึง ไม่ว่า ไม่ใช่แค่นมอย่างเดียวครับ ก็จะมีส่วนก้นด้วย เวลามองภาพชัดคุณอาจจะต้องปรับเซตใหญ่กว่านี้ ชุบชุบ ก็ น่าจะจบแล้วนะครับกับการที่ลงตัว Body นะครับ ส่วน WAF เนี่ยAdvanced Animation Frameworks เนี่ยผมอาจจะยังลงทีหลัง แต่ว่าจะเน้นความสวยงามก่อนว่าลงแบบนี้แล้วเนี่ย เหมือนลงตัวละครแล้วเนี่ย อยากให้สวยยังไงทำยังไงก็อยาก บอกวิธีลงครับ แต่ก็อาจจะไม่100%เพราะว่ามันมีเรื่องของการ setting ในระบบ แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมอ่านไฟล์ไม่ได้ บางไฟล์มันอ่านได้ บางไฟล์อ่านไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะ ตัว body อีกนะครับ เพราะว่า body เนี่ยมันจะแบ่งเป็นส่วนหัวกับ ส่วนตัว อันนี้ก็น่าจะรีบบอกแต่เนิ่นนะก็มันจะแบ่งกันนะครับ เดี๋ยว ก็จะคลิปถัดไปก็จะพูดเกริ่นรายละเอียดกันแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ